นี่คือ My mate nate ครับ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแห่งการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นซ่อนแอบ แหกคุก ดำน้ำดูปะการัง เขาบอกว่าเขาคือโนหนึ่ง
บอกเมื่อไหร่
ไม่รู้ได้ยินมา วันนี้ผมจะพิสูจน์ดูครับว่าเขาขี้โม้หรือเปล่า อายุไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด พร้อมไหมครับ
พร้อม
โอเค แต่ก่อนไปเริ่มการแข่งขันในวันนี้ครับ ผมขอเบิกตัวพระเอกของเราในวันนี้ก่อน นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Omne by FWD นอกจากนี้ยังมีเพลงที่ช่วยทำให้ผ่อนคลาย และช่วยในการทำสมาธิในแต่ละวัน สุดท้ายยังสามารถไปสนุกกับมินิเกมอีกมากมาย และเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจ๋งแค่ไหนครับ อันนี้คือผมได้ข่าวมาเซอร์ไพรส์มาก
ว่า
ผมได้ข่าวว่าเนทอายุ สามสิบ
ใช่
เอ้ย ผมก็ สามสิบ เหมือนกัน
เอ้าเหรอเฮ้ยไม่รู้
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกวะ
เนทว่าเนทหน้าแก่ไหม
ถ้าไม่โกนหนวดหน้าแก่แต่ถ้าโกนก็โอเคอยู่
อันนี้กดยัง
อ่ะอันนี้โกนสองวันที่แล้วก็
อ๋อ
กำลังแก่กำลังแก่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์กระจกวิเศษ แอปเนี่ยจะบอกว่าใครหน้าเด็กกว่ากัน
อ่าได้
มา อายุจริงเนี่ยเท่าไหร่สามสิบ
อายุจริงคือสามสิบ
สามสิบปีนี้ใช่ไหม
ไม่ปีนี้สามสิบเอ็ด
อุ้ย
ใช่
เก้าสอง
เก้าสองสิ้นเดือนไอ้สิ้นปีเลย
เดือนอะไร
ธันวา
เอาดี
เออเดือนอะไร
ธันวาเก้าสอง
วัน วันไหน
สิบเอ็ด
เอ้ยผมสิบสอง
เอ้ยเอาดี
เออ
เอ้ยเอาดี
เออเป็นพี่หนึ่งวันเลย
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่
หนึ่งเก้าเก้าสอง
ใช่
เอ้ย เกือบเท่ากันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอ่ะเนทอายุสามสิบแต่ในแอปบอกว่า
เออ มันบอกว่าอายุผิวหน้ายี่สิบแปดเอ้ย
เฮ้ยของผม
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบสี่
เอ้ยแก่ครับแก่
แต่ไม่เป็นไรบอกไปแล้วอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเกมแรกแข่งเกมไลฟ์ฟรีในแอป
ว่า เออ
Omne สามรอบ
มันจะสู้ได้ไหม
ใครสองรอบก่อนชนะโอ้ยผมเจ้าแห่งเกมอยู่แล้วคุณอาจจะเป็นเจ้าแห่งในชีวิตจริงแหกคุกแต่แต่พวกแบบเกมพวกนี้ผมถนัด
อาชี โอเคมาดิ
สามสองหนึ่งไปเลยครับ
ไปเลย ไปเลยเออได้แบตเตอรี่
เน้นเล่นเป็นปะ
ผมได้แค่สอง อุ้ย
ผมได้ยี่สิบ
อุ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ยธรรมดาธรรมดา
ไม่ธรรมดาเอาผมออนให้ผมออนให้
เล่นไม่เป็น
เล่นเป็นเล่นเป็นแต่ออนให้ออนให้
อ๋อโอเคโอเคตอนนี้หนึ่งศูนย์นะถ้าผมใช้รอบนึงนี่คือเน็ต
โอเค ไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมโจ้แป๊บนึงนึงขอตั้งสมาธิก่อน
โอเคเกมสองสามสองหนึ่งไปเลยครับ
เป็นละโอเคมามา ได้แล้วได้แล้วอุ้ย
โอเค โอ้เอาจริงผมเล่นได้ทั้งวันอ่ะผมเล่นได้ทั้งวันเลย
เออได้แล้ว ไม่เชื่อ
ทิ้ง
แป๊บนึงนี่ขึ้น
ไป
ซ้าย
ไป
ลงเออ
อึบ
มันยาวขึ้นไปเรื่อย
โอ้ยรถรถไฟผมถึงนี่แล้วถึงต่างประเทศแล้ว
ๆว้า
จบแล้วเหรอ
ผมตายอีกแล้ว
ผมเล่นให้จบกัน
ได้เท่าไหร่
โอเคผมผมได้ยี่สิบ
ผมได้สิบเอ็ด พูดเลยพูดเลยแพ้เป็นไปได้ไง
เฮ้ยเจ้าแห่งเกมจริงปะเนี่ย
ขอเกมมือก่อน
แต่เกมนี้ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวไปเกมอื่น
ได้เกมต่อไป
โอเคในเกมแรกนะครับ My mate nate แพ้คาลัง ผมนำหนึ่งศูนย์แต่ไม่เป็นไรผมมีโอกาสให้คุณแก้ตัวเสมอ
อ๋อจัดไป
โอเคเดี๋ยวไปเกมที่สองครับและนี่คือเกมที่สองครับแหกคุกมรณะนี่คือคุกที่ผมสร้างขึ้นจากแล็บห้าร้อยกว่าชั้น
แล้วคิดว่าคุกที่สร้างมันจะเก็บผมได้เหรอ
โอ้ก็คุณก็บอกว่าโอ้ยโหดเหมือนกันนะ
เออ
อันนี้แหกคุกมากี่คุกแล้ว
เยอะเกินไป
เยอะจำไม่ได้เลยเหรอที่คิดว่าโหดที่สุดในชีวิตคืออะไรที่ทำมา
น่าจะเป็นคุกน้ำแข็ง
คุกน้ำแข็ง
ใช่
เราเน้นแหกยังไงอะ
ก็ทุบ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 จนจนเหนื่อยมาไม่ใช่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์
มือ อ๋อ นึกแต่คือออกได้
ออกได้
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการแหกคุกนั้น
น่าจะประมาณสามสี่ชั่วโมง
โอ้สามสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
อันอันนี้คือได้การันตีจากนี่แล้วนะไมเคิลสโกฟิลด์
โอ้ย
เขาบอกว่าคือคุกที่แหกยากที่สุดในโลกเขาส่งไปเอ่อใบ cert ให้ผมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราทดสอบเลยกันเราทดสอบเลย
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคุกจากแล็บห้าร้อยชั้นกับเจ้าแห่งการแหกคุก My mate nate เนี่ยใครจะเฟี้ยวกันใครจะแข็งแรงกันแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะครับผมขอแบบตรวจอัตราการเต้นของหัวใจกับอัตราความเครียดของเนทก่อน
ได้
ด้วยการสแกนหน้าผ่านฟีเจอร์กระจกวิเศษในแอป Omni
ของผม
เรียบร้อยครับ
ของผมสูงนิดนึงเพราะว่าผมเครียดที่แพ้เกมแรก
ไหนเท่าไหร่ครับ
เก้าห้า
อัตราการเต้นหัวใจเนี่ย เก้าสิบห้า
ใช่ครับ
จุดแปดหก ส่วนของผมเนี่ย เก้าสิบสามจุดแปดเจ็ด กดกดดันไหมครับอันนี้เครียดมากนะ
อืม ก็แพ้ไม่ได้ ต้องชนะดูดูดู
สูงชิว
ความเครียด สามจุดเจ็ด
ของผม สามจุดสามสี่
โอ้โห ชิว
ชิวๆชนะเกมแรกไงสบายๆไม่ต้องอะไรมาก
เดี๋ยวพอแพ้เกมนี้แหละบอกเลยความเครียดมันขึ้นแน่
<laughs> ก็เดี๋ยวไปเริ่มแหกคุกเลยดีกว่าครับไปและในการแหกคุกครั้งนี้นะครับเราจะมีตัวช่วยมาให้ใน
อันนี้อันนี้อันนี้ลอตเตอรี่เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือวงล้อสุ่มตัวช่วย
เอ้
ในนี้จะมีแบบของที่แบบสามารถทำให้เราช่วยแหกคุกได้ง่ายขึ้นอยู่แต่ว่าเลือกไม่ได้นะต้องสุ่มเท่านั้น
ย ข้อมูลได้ไหม
ได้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 
ได้ค่ะ
นี่
ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจทีม Ananped ต้องทำเอง
ให้หนูมาทำไมเนี่ย
เราสุ่มทุกสามนาทีนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องใช้ตัวเองก่อนในการแหกคุก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกเอาลูกที่ผมเลือกออกมาก่อนได้ไหม
อันนี้นั้นออกเลย
อันนั้นแหละเออโอเค
อ่าโอเคโอเคไอ้แนนเขาไม่เชื่อใจเราอ่ะ
กลัวเขาโกงหรือกลัวเขาแบบแกล้งอะไรก็ไม่รู้
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มเลยค่ะ
เฮ้ย เอาทำไมเป็ดไม่ต่อย
ซ้อมซ้อม
ทีมได้ไหม
อ้าวลองดูผมว่าแข็งแรง
ได้ได้ได้
อุ้ยเด้งกลับเด้งกลับ
แล้วรถมันขยับด้วยดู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  รถมันก็ขยับ เอ้ย เอ้ย อ่าเอ้ย เดี๋ยวเราเก็บพลังเราเก็บพลังสำหรับอุปกรณ์ต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเราแกล้งแกล้งแกล้งว่าออกแรงแต่ไม่ออกหรอก อ่ะไอ้
โอเคค่ะครบสามนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มเลยขออนุญาตของของพี่เนทก่อน
โอเคอันนี้อันนี้เน้นเลือกนะ
โอเค
เราไม่มีการโกงนะครับดวงล้วนๆ
ขอหมุนได้ไหมไม่ไว้ใจทีม Ananped
อันนี้นั้นออกเลย
อันนั้นแหละเออโอเค
อ่าโอเคโอเค
นี่นะคะ
ถ้าไม่ดีโกงแน่
ของพี่เนทนะคะได้เป็น
อะไร
นวมฮักค่ะ
แล้วนวมจะช่วยเหรอ
เอาไปเลยครับเปิดของพี่หน่อยน้องของพี่
จัดไปพี่ชายหมุนก่อนนะ
ของดี
โอเค ต่อไปของพี่เป็ดนะคะ
ขอมีดหน่อยมีดพี่ว่าพี่ต้องใช้มีดว่ะ
โอ้โหได้ได้มีจบเลย
ของพี่เป็ดได้เป็น หมัดค่ะ
เพื่ออะไร
แต่พี่ใช้อยู่แล้ว
ใช่ก็คือหมัดเหมือนเดิม
สมน้ำหน้า มันก็ไม่ต่างจากกันนี้เท่าไหร่ดู
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ฮักสมาร์ท
พี่ว่าพี่อยากเล่นน้ำ
โอ้เหนื่อยเฮ้ยโอ้เหนื่อยมากเออ
แผนครับดูเราต้องทำให้มันบางลง นี่ นี่ไม่ต่อยครับข่วนเอา ท่านี้เรียกว่า แมวยั่วสวัสด
หมดเวลาสามนาทีแล้วค่ะอุปกรณ์ต่อไป
ขอ อย่าขี้โกงนะ
ศัตรูเราดูเป็นคนขี้โกงเหรอคุณไม่เชื่อผมอ่ะ
หน้าตานี้ไม่น่าเชื่อถือ
นี่นะคะ
แต่
ของพี่เป็ดนะคะ
นี่ของผมเหรอครับ
ได้เป็น
อุ้ย
เลเซอร์ค่ะ
มันได้เหรอมันร้อนไหม
เลเซอร์
Lightsaber ร้อนอยู่
ต่อไปของพี่เนทนะคะ มา ของพี่เนทนะคะได้เป็นไม้เบสบอลค่ะ
โอ้ยของดีนะครับ
ของมาเลยนี่ถ้าพร้อมแล้วเริ่มแล้วค่ะ
ได้ไหม
ไม่ไหวไม้บอลเอาไม่อยู่ต้องเป็น lightsaber ครับนี่แผนเรา สบายๆครับทุกคนไม่ต้องอะไรมาก
ไม่นี่ก็ไร้ประโยชน์นะ ไม่ช่วย
ละลายแล้วละลายแล้ว แต่จริงร้อน หรือว่าเอามาทิ่มดีกว่าวะทุกคน เฮ้ย ได้แล้ว
แล้วเจอเจออุปกรณ์นี้ในคุกก็ใช้ได้ใช่ไหม
เฮ้ยผมผมเริ่มทะลุแล้วนะ
ไม่เชื่อ
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเนทผมทำให้ดูนี่
เฮ้ย ได้ด้วยขอพักก่อนตอนนี้เหงื่อออกเยอะมากปล่อยให้เขาออกแรงเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยค่อยรออุปกรณ์ดีกว่านี้
ฮ่า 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 ฮ่า
ดูเดือดไม่มีใครยอมใครสามนาทีแล้วค่ะพี่เป็ดเดี๋ยวจะให้อุปกรณ์อันใหม่ของพี่เนทก่อนนะคะ อ่าของพี่เนทนะคะได้เป็นค้อนปอนค่ะ
อุ้ย
คิดว่าได้ไหมคอน
มันอาจจะช่วยในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ถึงหลุดนะครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงคุกนี้ถือว่าความโหดความยากแค่ไหนครับเต็มสิบ
คือมันหนามันยากแต่ว่าถ้าผมอยากแหกคุกนี้ผมก็เอาขาออกเลย แล้วผมก็ออกได้
ไม่ไม่ใช่ข้างล่างสุดเป็นทะเล
อ๋อเป็นทะเล
เป็นทะเลเป็นทะเล
โอเคต่อไปของพี่เป็ดเลยนะคะ หมุนให้หน่อยหมุนให้หน่อย โอเคพี่ชาย
อยากชนะมันเห็นเนสหรอ
จัดไป แปรงสีฟันค่ะ ขอโทษพี่ชาย
ไม่ช่วยเหมือนไม้เบสบอลเลย
กรรมการแนนครับแหกแค่ไหนครับคือแค่ทะลุคือผ่านเลยเหรอครับ
ต้องขาดทั้งหมด
โอเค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 
โอเคค่ะ
เหลือเยอะเลยว่ะ เห็นแล้วท่อกลับมาใช้เลเซอร์เดียว
สามนาทีผ่านไปแล้วค่ะ
ขออุปกรณ์ดีๆหน่อย
ได้ค่ะพี่เนท
อันนี้ของใคร
อันนี้ของพี่เป็ด
โอเค
เฮ้ย
ขอดีๆขอดีๆขอดี
ของพี่เป็ดนะคะได้เป็นอุ้ย
ได้อะไรได้อะไร
ปืนเพนบอลค่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีทรงนะพี่ชายพี่เนทอยากได้อะไรคะ
อยากได้กรรไกรได้ไหมมีอะไรคมๆไหม
ให้หนูห้าพัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอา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 
เอาไม่เอาคะ
ไม่เอา
เอากันไกลให้หน่อย
ฝั่งนี้ไม่โกงครับ
เย้
ชนะแบบสดใส
อ่าโอเคค่ะ ไปเลยมา อืม โอเคของพี่เนนะคะ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
กรรไกรค่ะ
เอาแล้วบอกแล้ว
พร้อมหรือยังคะอันนี้เดี๋ยวต้องเริ่มพร้อมกันเดี๋ยวจะมีใครโกงนะคะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปค่ะ
เออ
แมว
ผมกลัวผมกลัวจะโดนยิงเพนโดนเพนบอลยิง
ปืนเป็นไรอ่ะปืนยิงไม่ออก
ไอ้ ยิงไม่ออกก็ตัดเลยไม่ต้องรอ สมน้ำหน้าเป็ด ปืนมันยิงไม่ออกตามตามสนองคนบาปก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับไม่มีบุญทำอะไรไม่ได้
ไป
นี่เอ้ เอ้ เอ้
และผู้ชนะได้แก่มาแมนนค่ะ โอ้โหพี่เป็ด
ปืนเป็นอะไร
ปืนปืนอยู่ดียิงไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
ช่วยไหมครับ
นี่นี่นี่ เฮ้ยคงเป็ดมันบางจัง
เอ้ยไม่บางเท่ากันคุณจะหาผมโกงอย่างเดียวเลยคุณเนท
อ้าวจะเอาไงตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งมีเกมที่สามไหม
มีเป็นเกมที่ My mate nate ถนัดที่สุด เขาคือแบบราชาแห่งการซ่อนแอบ
โอ้โห
แอบมากี่ที่แล้ว
เป็นรอย
ก็เยอะอะ
เยอะ
แต่อันนี้ไม่ได้ซ่อนแอบธรรมดานะอันนี้เราแข่งซ่อนแอบพรางตัวนะครับโดย
เฮ้ย
ผมจะแอบในนี่แหละที่สตู My mate nate และให้
โอเค
My mate nate หาสิบห้านาที
สิบห้านาที
ใช่แต่ก่อนที่ไปแอบกันเดี๋ยวขอตรวจเช็คอัตราการเต้นของหัวใจกับความเครียดหน่อยเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าพอชนะแล้วปุ๊บความเครียดหายหรือยังโอ้โหเนทผมเครียดมากเลยว่ะตอนนี้ผมเครียด สามจุดแปดเก้า ครับจากตอนแรก สามจุดสาม
โอ้ยมันขึ้นเยอะเลย
เนทเท่าไหร่อุ้ย
โอ้ผมขึ้นด้วย เพราะว่าไม่อยากแพ้เกมหน้าตอนนี้ผม สามจุดเก้าสอง
ตอนนี้มันเสมอกันอยู่ไงแล้วแล้วไอ้นี่ล่ะอัตราการเต้นของเจนิสล่ะ
อืม ร้อยยี่สิบสี่
โอ้โหสูงมาก
เหมือนพี่เพิ่งวิ่งเลย
ของผม หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่เก้า ครับ
โอ้ยก็สูง
เอ้ยอันนี้ขนาดชนะคุณยังเครียดอยู่หรอ
ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้
อ่ะโอเคก็หลังจากนี้นะเดี๋ยวผมให้เนทไปนั่งในห้องของเนทก่อนแล้วเดี๋ยวพอผมกับทีมงานแอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมให้น้องไปเคาะแบบเริ่มหาได้เลยเดี๋ยวดูนะครับว่าราชาแห่งการซ่อนหาจะหาเก่งหรือขี้โม้และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งหกคนก็ได้ทำการพรางตัวเพื่อซ่อนแอบในสตูไมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยพรางตัวไปอะไรกันบ้างเริ่มจากนี่กันเลยครับ
ไหนพี่
นี่นี่นี่
ไหนอะ
เป็นไง มองไม่เห็นเนียนเกิน นี่น้องอาร์ตครับนี่พรางไปแล้วครับ
วันนี้พาไปฝุ่นครับ
อ่ะฮะ
ฝุ่น
ปกติก็ไม่ค่อยอยู่ในสายตาเขาอยู่แล้วอ่ะยังอยากเป็นฝุ่นอีกเหรอ ซันครับนี่อะไรนะทำไมพังเลยวะ
ผมมาเป็นตัดต่อไงพี่ผมก็ต้องมาเป็นตัดต่อที่นี่เหมือนกัน
อ่า
เนียนๆพี่เนียนๆปลอมเป็นทีมงานเลยพี่เขาจำไม่ได้หรอก
อ๋อนี่คือจะเข้าไปในห้องตอนปลอมเป็นทีมงาน เฮ้ย อันนี้ไอเดียดีอุ้ย
เอ้ยใครอะ
นี่เองพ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 ี่เองเอ้ยแล้วมึงใครอ่ะ
อ๋อ อ้าวใครวะผมจะไปอยู่ใต้สนามมวยเขาไง
อ๋อ
ท่าตัวดำที่จริงผมว่าผมนอนคว่ำนะท่าหน้าทำไมก็ไม่รู้
อ่า
เล่นเพิ่มเลยพี่ขอนิดนึงโอ๊ตเด็กวัดพี่แบบมึงเป็นใครแล้ววิวโอ๊ตเด็กวัด
อะไรอ่ะ โอเค
อะไรวะพี่
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนโอ๊ตเด็กวัดครับตัวล็อก
เอาเอาเมื่อกี้แหละเอาเมื่อกี้แหละต่อมาครับอุ้ย
อะไรพี่
เฮ้ยไหนเนี่ยอ๋อนี่แอบนี้ถูกนี้แล้วรูดซิปอะหายใจออกไหมเนี่ยถ้ารูดซิปอะ
อย่ารูดเยอะดิ
อ๋อ
แต่ว่าหนูมีที่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
เนียนอยู่ในกล่อง
เอาแล้วแล้วไม่มีอะไรปิดเหรอ
เฮ้ยแล้วตัวหายไปไหนอะ
ไงเดี๋ยวมีนี้ปิดดีพี่เป็ดปิด
อ๋อมีอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่
ไอ้นี่ดูขั้นต่ำยากอ่ะ
แล้วพี่เป็ดไปไหน
อ๋อพี่เป็นกำแพงเดี๋ยวพี่ไปแอบในห้องนี้เลยพี่คิดว่าถ้าเน้นไม่ใส่แว่นอาจจะมองพี่ไม่เห็นกำแพงมีสองสีพี่ก็แบบ เอ้ยพวกเรารวมพลังก่อนอันนี้เป็นเกมสุดท้ายนะชื่อ Ananped เราอะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะสามสองหนึ่งไปเริ่มแอบได้ไป รีบรีบนะรีบนะรีบรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ขอโทษนะคะ พี่เนททีมงานแอบครบหมดแล้วค่ะ พี่เนทมีเวลา สิบห้า นาทีในการหานะคะ
เฮ้ยสิบห้านาทีมันเหลือ
ค่อนข้างเนียนอยู่นะ หนูไปแอบดูมา
แป๊บนึงมีกี่คนครับ
มีทั้งหมด หก คนค่ะ
หกคนในสิบห้านาที
คนละหนึ่งนาที
มันกากเกินครับเอาคนละสามสิบวิก็พอ
ไม่ขิงซะแล้ว
ขอขอบเขตอันสุดท้ายทุกคนอยู่ภายใต้หลังคานี้หรือว่ามันมีคนข้างนอกด้วย
อยู่ภายใต้หลังคานี้
โอเค
ใช่
พร้อม
โอเคค่ะ สิบห้า นาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฮ้ยเขาเริ่มแล้วคุณเอาอะไร
โอเค
เราหาไม่เจอไม่มีใคร
ไม่มีใครในห้องนี้คุณอยู่ห้องนี้เออ
เออผมอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่แรกโทษทีมา
ไป
เปิดประตู
ตกใจหมด
มีใครอยู่ในห้องนี้ไหม
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
มั่นใจไหมมีใครแอบในห้องนี้ไหมซ่อนแอบ
ไม่มี
โอ้พี่เนยอยู่แล้ว
มีใครแอบในห้องนี้ไหม ทำไมทุกคนเงียบ มีใครอยู่ในห้องนี้ไหม โมโหหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ผมเด็กฝึกงานครับพี่
ของโค้ชนายใช่ไหมโอเคหน้าหน้านี้ไม่คุ้นทนที
ครับผม
ทนที
เด็กฝึกงานครับ
มันมีใครแอบในห้องนี้ไหมโอเคไม่มีเวลาต้องไปต่อ ทำไมไฟเบิร์ดในห้องนี้ โอ้ตายห่าเลยมีคนในห้องนี้ไหมมีไหมฮัลโหล อ่าเจอหนึ่งจะนานทิ้งด้วย เจอหนึ่งแล้ว
พี่เนทเจอผมแล้วเหรอ
ไม่ไม่น่ามี
พี่เนทรู้ไหมเนี่ยว่าผมพรางตัวเป็นอะไรเนี่ย
เป็นปูนไหม
ผมเป็นฝุ่น
เป็นฝุ่น แป๊บนึง เช็คในนี้ ไม่มีคน ผมว่ามันต้องมีคนข้างบนที่ผมพลาดอ่าเริ่มในห้องผมแล้วค่อยๆให้มันดู เฮ้ย มีใครไหม มีใครไหม เออ เจอแล้ว เจอแล้วไอ้เท่อย่าคุยนะอย่าคุยนะแต่เวลามันจำกัด
อันนี้ผมคนแรกป่ะ
ไม่
อ้าวไม่โอเค
มีคำป้ายไหม ผมอยากขึ้นไปตรงนี้ ผมน่าจะเดินผ่านผมค่อนข้างมั่นใจว่ามีคนข้างบนทั้งทีมงานคือเงียบแบบเงียบแปลกเลย เฮ้ย รอตรงนี้ก็ได้ นี่น่าจะเบิร์ดล่อแบบคืออะไร มันปิดทำไม เขาล่อเราคิดว่ามีคนแอบแต่ไม่น่ามี ไม่มี อ้าวมี ตรงนั้นแหละเจอแล้ว
โอ
เอ้ย้
อุตส่าห์
เจอแล้ว
พลางตัวตั้งนาน
สาม มันต้องมีคนข้างบนผมมั่นใจผมอาจจะพลาดตอนที่เดินอยู่
เหลือเก้านาทีนะครับ
มีคำใบ้อะไรไหมคอคอนี้ชั้นนี้มีกี่คนและชั้นบนมีกี่คน
อ่ะผมไปให้ได้แค่นี้แล้วกัน
ได้
ในเนี้ยโกดังเนี้ยมีคนแต่ผมบอกไม่ได้ว่ากี่คนเพราะผมก็ไม่รู้
มีอีกคนฝั่งนี้สามฝั่งนู้นสาม
ไม่รู้
อ่ะ คำใบ้ก็ไม่ช่วย ระวังนะตะกล้องนี้ขึ้นยากนะ ไม่ ณตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีใครข้างบน ไม่มี เอามา ถ้ามีคือเท่ครับ
เหลือแปดนาทีครับ
ขอคำป้ายหน่อยฝั่งนี้
ได้ครับ
โกดังนี้เหลือกี่คน
โกดังนี้เหลืออยู่สองคน
บ้า
จริงอันนี้ไม่ไม่ไม่รวมคนที่ออกแล้วนะ
มันมีซองเหรอ
ใช่ครับ
หรือเขาลอกเดี๋ยวต้องไปเช็คห้องอื่น ข้างบนไม่มีแน่ บ้ามีสองคนได้ไงโกหกหรือเปล่า
ไม่โกหกครับเหลือเจ็ดนาทีครับ
บ้า
ฝั่งนี้เหลือสองฝั่งนู้นเหลือหนึ่ง
หนึ่งคืออยู่ข้างบนผมมั่นใจ
แต่ตอนนี้กูเริ่มสงสัยแล้วว่าเน็ตไม่รู้จริงหรือไอ้นี่วะ
ทำหน้าเป็นสิ่งนี้เขาไม่รู้หรอกพี่
มีซองเหรอ
ใช่ครับ
สองคน
ผมไปให้เพิ่ม อยู่โซนนี้ อยู่โซนใน
เดี๋ยวขอเช็คห้องนี้อีกทีหนึ่ง
เหลือหกนาทีนะครับ
บ้า ทำไมกล้องยังถ่ายอยู่มีคนอันนี้ไหมถ้าไม่มอบตัว มันไม่มีที่จะแอบในห้องนี้แล้วมีสนใจถูกกันไหม
โอ้โห
โอเคนี่ไม่มีบ้า ในตู้ไหม เจอแล้ว
โอเค
หนูเกือบตาย
เหลือห้านาทีสามสิบวิครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเน็ตเน็ตเห็นนี่ไหมอยู่เนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
หมายถึงครึ่งนี้
ถูกต้องอยู่ครึ่งนั้น้
โอ
ห้านาทีนะครับ
มันจะเสียเช็คเวลารอบสุดท้าย
ตอนนี้เวลาเหลือเพียงแค่ สี่นาทีสี่สิบวิครับ
สู้ๆค่ะ
เขาอยู่ในนี้เขาอยู่ไหนมันมีกล้อง สารภาพมาผมมีเวลาสามนาที
กระเทยเหรอ
เขาอยู่ไหนมันมีกล้องตรงนี้
อันนี้หาใครครับหากระเทยเหรอ
หาใครเอ่ย
เกมสารภาพไหม
เกมไม่อยู่ไง ไม่ช่วยหน่อยผมผมเรือเวลานี่ตัวไหนวะ
ไม่ช่วยหน่อยได้ไหม
เออ
สิ่งตรงข้าม
คุณเลือกคนที่มีคุณหน้ามาสองคนเอา
นั่นแหละคนนี้ไง
อ่ะคนนี้คนไหนเองทั้งสองคน
ใช่
แล้วคนนี้
มันคือคนนี้แหละ
แล้วคนนี้
บอกแล้วอันนั้นก็ม่อน
ตอนนี้เหลือสามนาทีสามสิบวิครับ
ผมบอกแล้วคนนั่นแหละ
คนนี้
เห็นไหม
อันนี้เด็กฝึกงานพี่
ไม่ใช่ ไม่เชื่อ
ผมผมเด็กฝึกงานมาใหม่
ไม่โอเคคนนี้แหละคุณเลือกคนสุดท้าย
เหลือคนสุดท้ายครับ
ผมจับหน้าเขาเพราะว่าไอ้เด็กฝึกงานผมเชื่อ ผมเชื่อ
สามนาทียี่สิบวิครับ เหลือคนสุดท้าย
ครึ่งนี้เหรอ ไม่มีที่ที่จะแอบนอกจากว่าเขาเข้าไปลึกเลย
ไม่เหลือสองนาทีนะครับ
ผมว่าเขาต้องอยู่ข้างบน
โอ้เหลือสองนาทีครับ
มันเลือกคนสุดท้าย
เหลือคนสุดท้ายใช่
มันไม่มี มันไม่มี ผมยอมผมยอมผมยอม
อะไรครับ
เขา
เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิ
หนึ่งนาที
เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ
ไม่หลอกเขาอยู่ข้างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่หลอกครับอันนี้ไม่หลอก
ถ้างั้นนอกจากว่าเขาอยู่ในตู้แต่มองไม่เห็นข้างในตู้เลย
ตู้ไหน
ตู้นั้นแหละ มันมองไม่เห็น
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ยะ
ล็อกเกอร์ดูหรือยัง
เขาเหล็กขนาดนั้นไม่ได้
อ๋อสี่สิบวินาทีครับ
ยอมเลย ตอนนี้ยอม ผมยอม เขาต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม เออมันไม่ทันเขาอยู่ข้างบนเหรอ
สิบห้าวิ
เขาอยู่ในในกระเป๋าเหรอ
สี่สามสองเอ็ด
เขาอยู่ในกระเป๋าเหรอ
เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งเบฟบอกเลยเบฟ
พี่เนท
บ้า
โอ้ย
อันนี้เนียนไหม
เนียน อันนี้เนียนสุดจากทุกคนเลย โอ้ยเท่
มันมันเป็นอย่างนี้เลย
ยอม
ผมตัดออกอย่างนี้
ว้าว
อารมณ์เหมือนเป็นชุดพี่
นี่เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนไหม
ยอม เท่
เราชนะพี่
เราชนะแล้วพวกเราชนะครับทุกคน
ว้า ว
อันนี้ต้องบอกก่อนก่อนมาเนี่ยผมได้มาดูโกดังอยู่แล้วมาสเกลดูว่าจะถ่ายตรงไหนบ้าง
ยอมยอมอันนี้เท่
วิแต่ตอนตอนแรกกับพี่เนทมานะแล้วพี่เนทก็เปิดตอนแรกผมคิดว่าแบบพี่เนทจะเห็นแล้วแต่
คือผมมองข้างหลังผมพยายามดูข้างหลังเมื่อกี้ขยับวันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ไม่น่า
ชนะครับทุกคน ลำบากใจอันนี้แต่เราก็เก่งซะด้วยสิ
เออ
ชนะคาบ้านสรุปนะครับมายเมเนสกับ Ananped
ไม่น่า
คาบ้านครับ Ananped ชนะครับผมเย้ เดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัวเดี๋ยวไว้มีโอกาสอ่า
เอ อ เพิ่งรู้ว่ามาวางแผนล่วงหน้า บอกเลยแอบสดไม่มีทาง
แล้วก็นี่ด้วยเพิ่งรู้ว่าอยู่บ้านใกล้กันถ้าอยากชวนมาถ่ายเดี๋ยวบอกได้
ใช่ จัดไป
จัดไปครับเดี๋ยว
มีคลิปอีกเยอะเดี๋ยวจะแก้แค้น
แล้วก็หากน้องหนูๆนะครับสนใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Omne by FWD ก็สามารถดาวน์โหลดฟรีนะครับผ่านได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play และตอนนี้ครับมีกิจกรรมดีๆครับผมทุกคนอยากเชิญชวนแฟนๆ Ananped ให้มาดาวน์โหลดและสมัครแอปพลิเคชัน Omne by FWD ผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะครับและพร้อมใส่รหัสผู้แนะนำตามนี้ตอนลงทะเบียนด้วยนะครับหลังจากนั้นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรมากที่สุดถ้าเรามียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Omne by FWD ครบ สองหมื่น ภายในเดือนตุลานี้ผมจะเลือกไอเดียที่น่าสนใจที่สุดมาทำคอนเทนต์ของผมครับหลังจากนั้นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับว่าอยากให้ผมไปบุกสตูใครผมจะเลือกสตูที่คนเมนเยอะที่สุดแล้วไปลุยกันครับวันนี้ขอบคุณเนทมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ติดตามด้วย My Mate Nate ยี่สิบล้าน sub สองเดือนก็ถึงแล้ว
รอดูรอดู
<laughs> ขอบคุณมากไว้มีโอกาสเจอกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับได้เลยบ๊ายบาย
เจอกัน
อนันเป็ด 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 Yeah.